สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นี่ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็โชยุญี่ปุ่นนะคะ 2ช้อนโต๊ะ นี่ใช้น้ำเนื้อย่างนะคะ น้ำจิ้มเนื้อย่าง 2ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมบดนะคะ 1ช้อนชา กระดาษซับ ปีกไก่นะคะ คลุกไปเลยค่ะ ซับน้ำ ออก ซับน้ำออกนะคะ ล้างมือแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็คลุกนะคะ แล้วหมักทิ้งไว้ค่ะ วันนี้นี่จะใช้ชิ่งเอานะคะ นี่จะใช้ตู้อบเวฟเอานะคะ หมักทิ้งไว้ค่ะ จิ้มให้มัน เกือบ จิ้มให้มัน น้ำซอสเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยง่ายๆ ที่มีใส่ก็คือน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ น้ำซอสเนื้อย่าง 2ช้อนโต๊ะ โชยุ น้ำปลาญี่ปุ่นนะคะ 2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ อะไรนะกระเทียมบดเมื่อกี้ 1ช้อนชา อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวหมักทิ้งไว้นะคะ ใส่ถาดนะคะ เราจะไปเวฟ เอาไปเวฟนะ นะคะ แล้วก็เอาน้ำนี้ราดลงไปด้วยนะ โอ้ แล้วก็ ปิดด้วย รับ จะเอาไปย่างในกระทะก็ได้นะคะ แต่วันนี้นี่ขี้เกียจล้างจานมากเลย อันนี้นะคะ เวฟ ในเตาอบนะคะ 600 โวลต์ 5 นาทีนะคะ ค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เรามาเปิดดูเลยค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เรากลับด้านนะคะ เรากลับด้าน นี้นะคะ แล้วเอาไปเวฟเหมือนเมื่อกี้ในเวลาเท่ากันค่ะ เวลาเท่ากัน แล้วก็ความร้อนเท่ากันด้วยค่ะ มันจะร้อนหน่อย วางยากจังเอาตีนเกยกันไป ค่ะ เราไปเข้าเวฟเหมือนเมื่อกี้อีกรอบนึงนะคะ เวลาเท่ากันค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ อีกก็ไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามาเปิดดูกันเลยว้าว ความอร่อย บอกเลยว่าอร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ มันก็จะออกเค็มๆหน่อยนะคะ เห็นไหมเห็นหน้าตาไหมคะ นี่คือหน้าตา ของไก่ เรียกไก่อะไรคะเนี่ย ไก่ซอส ญี่ปุ่น ย่างด้วยเตาอบไมโครเวฟนะคะ ทำจากเตาอบไมโครเวฟค่ะ คือเวฟเอาค่ะ รับรองเลยว่าอร่อยมากค่ะ ลองเอาสูตรไปทำทานกันนะคะ เรียบร้อย อีกชิ้นหนึ่งนี้จะกินเอง หลังจากนั้นเราก็เทน้ำซอสเข้าไปนะคะ แล้วก็โรยด้วยต้นหอม หรือว่าจะโรยด้วยอะไรก็แล้วแต่เลยค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไก่ย่างซอสของนี้ ย่างด้วย ไมโครเวฟค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ ชิมเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ อร่อยมากเลย อร่อยค่ะ <laughs> เผอิญนี่ไม่ข้าวเหนียวค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองทำทานดูนะคะ มาจ้าเน่บายบาย